ลาหยังน้อกิน ครับ มาเบิ่งครับ โอ้ ไอ้ช่อนครับ โอ้ ปลาช่อนบ่ บรรยากาศที่ทุ่งที่นาครับ บรรยากาศดีแฮงครับ ฝนตก นี่นะครับ เหยื่อปลาหมอน้อยครับผม หรือบ้านผมเอิ้นปลาเข็งเนาะครับเนาะ โดนเขาแล้วครับ ปลาหยังน้อกิน ครับ มาเบิ่งครับ โอ้ ไอ้ช่อนครับ โอ้ แบบใหญ่เลยครับ โอ้ แบบใหญ่ครับผม มา พอได้กินครับผม โอ้ ติดนี่ครับ เกือบหลุด <laughs> เกือบหลุดดีๆ ครับ ครับ โอเคครับ หลังนี้ก็ผ่าน บ่มีครับ โอ้ หลังนี้ครับ โอ้ ปลาหยังกินเนาะ คือหมูบคักหมูบแน่แท้เนาะบัดนี้ โอ้ พี่น้อง เบิ่งเด้อ ปลาหยังเนาะครับ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ อุ้ย อุ้ย ตาย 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 หลุดบ่เนาะ โอ้ หลุดบ่เนาะ โอ้ ตาย ตาย อุ้ย พี่น้อง อุ้ย โถ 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 ครับ กินไฮ่นาครับ ข้างผักตบ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ครับ สามตัวโล โลครึ่งครับ ได้ครับตัวนี้ ประมาณ 7 ขีดครับ งามๆ เลยครับ กินข้าวใส โอ้ กินข้าวนี่ โอเคครับ ครับ นี่ก็ยามมาได้สักพักแล้วครับ เหลืออีกประมาณ 10 หลังสิเบิดครับ ใส่ทั้งเบิดอยู่ 40 หลังครับ เนาะ ครับ รู้สึกว่าสิมีปลากินครับ แต่ก็จะเบิ่งครับ ปลาต้องลุ้นว่าปลาหยัง ปลาค่อครับ โอ้ นี่พี่น้อง นะครับ โอ้ ตัวครับ ปลาปิ้งครับ นี่ครับ กินข้าวใส โอ้ เกือบหลุดคือกัน เกือบหลุด <laughs> โอเคครับผม แต้มสาม โดนอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิตัวใหญ่บ่ เห็นหมูไปเลย มึงติ ดะ มึง <laughs> ตัวซ้ำของเจ้าของ <laughs> โอ้ย หน่อยของเจ้าของอยู่ครับ โอเคครับ